แต่คำถามที่พวกเราต้องคิดก็คือหน้าตาสังคมสันติสุขที่พวกเราอยากจะเห็นเนี่ยเป็นแบบไหน สังคมสันติสุขที่ว่าคือสังคมที่ให้อภัยกับกบฏให้อภัยกับการก่อการร้ายแต่โกรธเคืองเคียดแค้นกับการแสดงออกทางการเมืองหรือเปล่า หรือสังคมสันติสุขที่ว่าคือสังคมที่ให้อภัยกับคนที่ฉีกกฎหมายสูงสุดของประเทศให้อภัยนิรโทษกรรมกับคนที่ทำรัฐประหารมาแล้ว11ครั้งแต่ไม่ให้อภัยกับประชาชนคนตัวน้อยที่ถูกกลั่นแกล้งทางการเมืองใช่หรือไม่ สำหรับผมแล้วนะครับสังคมสันติสุขคือสังคมที่เราให้อภัยกับคนทุกคนที่ออกมาเรียกร้องต่อสู้กับความอยุติธรรมไม่ว่าเขาจะเป็นสีไหนไม่ว่าเขาจะอุดมการณ์อะไรสิ่งสำคัญคือพวกเราคนไทยต้องพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ต้องพร้อมที่จะเรียนรู้จากอดีตและต้องพร้อมที่จะร่วมกันออกแบบอนาคตเพื่อไปสู่สังคมที่ดีกว่าด้วยการจับมือคนทุกคนไปด้วยกันนะฮะโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าตอนนี้หนึ่งในปัญหาสำคัญของประเทศไทยเราเองที่กำลังเจออยู่ก็คือปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองซึ่งก็เป็นปัญหาหนึ่งที่เป็นปัญหาเรื้อรังรั้งพัฒนาการทางการเมืองของเราแล้วก็รั้งพัฒนาการเรื่องของการมีส่วนร่วมของประชาชนในสังคมไทยมามากกว่า 20 ปีนะครับ ในช่วงเวลากว่า 20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีคนหลากหลายกลุ่มนะฮะหลากหลายช่วงอายุหลากหลายอุดมการณ์ออกมาใช้สิทธิเสรีภาพทางการเมืองในการแสดงออกแล้วก็การแสดงความคิดเห็นมากมาย เพื่อเรียกร้องต่อความอยุติธรรมทางสังคมที่แต่ละฝ่ายเห็นว่าไม่ถูกต้องจนทำให้ตั้งแต่ปี 2547 จนถึงปัจจุบันเรามีการประท้วงใหญ่มาแล้วอย่างน้อย 9 ระลอกนะครับแล้วก็มีการปราบปรามผู้ชุมนุมมาแล้ว 5 รอบใหญ่นั่นก็คือครั้งแรกในปี 2551 ที่มีม็อบพันธมิตรต่อต้านรัฐบาลพรรคพลังประชาชนมาถึงช่วงปี 252 นะครับเราก็มีรัฐบาลนำโดยพรรคประชาธิปัตย์ก็มีม็อบนปช.ออกมาต่อต้านจนภายหลังก็เกิดเหตุการณ์สงกรานต์เลือดในเดือนเมษายนปี 2552 ถ้าจำกันได้นะครับในครั้งที่3เนี่ยก็คือในเดือนพฤษภาคมในปีถัดมาก็ปี 2553 ก็เกิดเหตุการณ์พฤษภาเลือดนะครับผมเชื่อว่าก็มีสมาชิกวุฒิสภาเราก็อยู่ในเหตุการณ์นี้ด้วยท่านหนึ่งนะครับมีการสลายการชุมนุมที่แยกราชประสงค์นะฮะจนนำไปสู่การสังหารหมู่กลางกรุงเทพมหานครและมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 99 ศพ ขณะที่ปี 2556 2557 ในช่วงรัฐบาลเพื่อไทยนะฮะก็เกิดการต่อต้านโดยม็อบกกปส.และนำไปสู่เหตุการณ์ชัตดาวน์กรุงเทพที่สร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจไปเป็นจำนวนมาก และรอบสุดท้ายก็คือปี 63-64 ที่ผ่านมานะฮะในช่วงรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เกิดม็อบราษฎรและอีกหลากหลายกลุ่มที่ออกมาเรียกร้องการแสดงออกทางการเมืองต่อความอยุติธรรมที่เกิดขึ้นเหมือนกับที่หลายกลุ่มข้างต้นเคยทำความขัดแย้งที่ผ่านมาครับก็ทำให้คนไทยเสียชีวิตเป็นหลักร้อยมีผู้บาดเจ็บเป็นพันคนแล้วก็มีคนถูกดำเนินคดีเกือบครึ่งหมื่นหรืออาจจะมากกว่านั้นและเศรษฐกิจไทยก็ต้องสูญเสียไปมากมายกว่าหลายแสนล้านบาทแถมยังมีความเสียหายอีกมากมายที่เกิดขึ้นนะฮะแต่ไม่สามารถคำนวณออกมาเป็นตัวเลขได้ไม่ว่าจะเป็นสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกของประชาชนที่ถูกลิดรอนไปวัฒนธรรมลอยนวลพ้นผิดของเจ้าหน้าที่รัฐและความเชื่อมั่นของประชาชนต่อสถาบันการเมืองในสังคมไทยที่สร้างความสูญเสียแก่เราคนไทยไปเยอะมาก พวกเราจึงจำเป็นที่ต้องหาฉันทามติของสังคมนะครับที่จะทำให้ทุกคนอยู่ร่วมกันหลังวิกฤตความขัดแย้งที่ผ่านมา แล้วก็แน่นอนครับว่าการนิรโทษกรรมก็เป็นหนึ่งในเครื่องมือในการแก้ปัญหาดังกล่าวเพื่อนำไปสู่ความยุติธรรมในระยะเปลี่ยนผ่านและจัดการความขัดแย้งได้ มาวันนี้ครับคนจำนวนหนึ่งก็เชื่อว่าความขัดแย้งของสังคมข้างต้นกำลังจะถูกชำระสาสาง หลังจากที่วุฒิสภาแห่งนี้นะฮะถ้าเรามีลงมติเห็นชอบกับการนิรโทษกรรมที่มีชื่อร่างว่าพรบสันติสุข แต่ทว่าหลังจากที่ผมได้อ่านตัวร่างดูแล้วนะครับก็ดูท่าจะไม่เป็นอย่างนั้นเพราะร่างพรบฉบับนี้มีการนิรโทษกรรมแบบเลือกปฏิบัติมันจะไม่นำไปสู่การแก้ปัญหาความขัดแย้งได้จริงนะฮะและจะนำไปสู่การสุมไฟความขัดแย้งระลอกใหม่ เนื่องจากร่างพรบฉบับนี้มีการเขียนไว้เลยว่าจะไม่นิรโทษกรรมให้กับคดีที่เกี่ยวกับมาตรา 112 แต่กลับยอมให้มีการนิรโทษกรรมคดีก่อกบฏและเกี่ยวกับการก่อการร้ายมาตรา 113 รวมถึงคดีขัดขวางการเลือกตั้งซึ่งมีความร้ายแรงและเป็นปฏิบัติต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยกว่ามากนะครับ นอกจากนี้ครับในช่วงที่ผ่านมาคดี 112 ยังถูกใช้เป็นเครื่องมือของกลุ่มการเมืองและผู้ที่มีอำนาจในยุคก่อนในการกลั่นแกล้งและปิดปากผู้ที่ออกมาแสดงความคิดเห็นทางการเมืองทั้งที่ผู้คนนั้นไม่ได้มีเจตนาชั่วร้ายนะฮะหรือไม่ได้มีการกระทำที่ตรงกับความผิดที่ตัวบทกฎหมายกำหนดไว้เลยเพียงแต่ออกมาแสดงความคิดเห็นในการชุมนุมและแค่การแสดงออกทางการเมืองเท่านั้น และที่ร่างพรบฉบับนี้ได้สร้างภาวะยกเว้นให้คดีที่ร้ายแรงกว่าอย่างการก่อกบฏหรือการก่อการร้ายผ่านได้นะฮะพรบนี้เลยทำให้กฎหมาย 112 เนี่ยกลายเป็นเรื่องของการเมืองมากยิ่งขึ้นและจะนำไปสู่ความขัดแย้งใหม่ในวันข้างหน้าซึ่งพวกเราก็ต้องเผชิญปัญหานี้กันต่อนะครับคือผมเชื่อว่าท่านประธานเองเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการขจัดความขัดแย้งนะฮะซึ่งผมมั่นใจเลยว่าการ นิรโทษกรรมแบบเลือกปฏิบัติแบบนี้เนี่ยจะเป็นการสร้างความขัดแย้งที่มากยิ่งขึ้นไปอีก แต่ปัญหานี้จะไม่เกิดขึ้นครับและความขัดแย้งที่ผ่านมาจะถูกสะสางอย่างเป็นธรรมมากขึ้นด้วยกลไกง่ายๆแล้วก็เป็นกลไกที่มีอยู่แล้วในร่างฉบับนี้นะฮะคือการปรับเปลี่ยนหลักการฐานกระทำความผิดที่ไม่รวมอยู่ด้วยอย่างในมาตรา 112 เนี่ยโดยเฉพาะกับเยาวชนนะฮะกับเด็กๆให้มาอยู่ในกลไกการพิจารณาของคณะกรรมการการสร้างเสริมสังคมสันติสุขว่ากรณีไหนเข้าข่ายการนิรโทษกรรมกรณีไหนไม่เข้าข่ายนะครับคือให้อำนาจคณะกรรมการเป็นคนพิจารณานะครับว่าคดีไหนเนี่ยถ้าเป็นกรณีที่ไม่เข้าข่าย 112 จริงๆเนี่ยก็ให้โอกาสเยาวชนในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้นะครับแนวทางนี้จะได้รับความชอบธรรมมากกว่าเพราะคณะกรรมการที่เป็นบุคคล 9 คนที่มีสัดส่วนมาจากองค์กรที่หลายฝ่ายยอมรับเนี่ยแล้วก็ด้วยวิธีนี้เราสามารถจะจับมือประชาชนทุกคนมาเข้าสู่กระบวนการความยุติธรรมเชิงสมานฉันท์ได้จริง ท้ายสุดนี้นะครับคือไม่ว่าเราจะมีอุดมการณ์แบบไหนนะฮะมีความคิดยังไงสิ่งสำคัญณเวลานี้คือเราต้องหาร่วมกันก็คือฉันทามติทางสังคมที่ทุกคนไม่ว่าจะเป็นสีไหนอุดมการณ์ไหนความคิดแบบไหนนะฮะก็สามารถที่อยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุขแต่คำถามที่พวกเราต้องคิดก็คือหน้าตาสังคมสันติสุขที่พวกเราอยากจะเห็นเนี่ยเป็นแบบไหน สังคมสันติสุขที่ว่าคือสังคมที่ให้อภัยกับกบฏให้อภัยกับการก่อการร้ายแต่โกรธเคืองเครียดแค้นกับการแสดงออกทางการเมืองหรือเปล่า หรือสังคมสันติสุขที่ว่าคือสังคมที่ให้อภัยกับคนที่ฉีกกฎหมายสูงสุดของประเทศให้อภัยนิรโทษกรรมกับคนที่ทำรัฐประหารมาแล้ว11 ครั้งแต่ไม่ให้อภัยกับประชาชนคนตัวน้อยที่ถูกกลั่นแกล้งทางการเมืองใช่หรือไม่ สำหรับผมแล้วนะครับสังคมสันติสุขคือสังคมที่เราให้อภัยกับคนทุกคนที่ออกมาเรียกร้องต่อสู้กับความอยุติธรรมไม่ว่าเขาจะเป็นสีไหนไม่ว่าเขาจะอุดมการณ์อะไรสิ่งสำคัญคือพวกเราคนไทยต้องพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ต้องพร้อมที่จะเรียนรู้จากอดีตและต้องพร้อมที่จะร่วมกันออกแบบอนาคตเพื่อไปสู่สังคมที่ดีกว่าด้วยการจับมือคนทุกคนไปด้วยกันนะฮะโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังขอบคุณมากครับ